ปั้นทีละองค์ตามกำลังหวันนะครับ สวัสดีครับ พบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมมีพระปิดตาของพ่อท่านแก่นวัดทุ่งหล่อมาฝากเพื่อนๆ ปิดตาพ่อท่านแก่นนะครับ มีอยู่ด้วยกันสองเนื้อ คือหนึ่ง เนื้อทองผสมนะครับ แล้วก็สองเป็นเนื้อแร่ ส่วนพิมพ์เนี่ย มีอยู่ด้วยกัน ประมาณนะครับ สี่พิมพ์คือ พิมพ์อุเดียว สองอุ สามอุ แล้วก็สี่อุนะครับ ส่วนขนาดขององค์พระนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันประมาณสามขนาด คือเล็กกลางใหญ่ ที่บอกว่าประมาณเพราะว่า พ่อท่านแก่นเนี่ยจะปั้นหุ่นเทียนทีละองค์นะครับ ปั้นทีละองค์ตามกำลังหวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดขององค์พระเนี่ยจะไม่เท่ากัน เป๊ะนะครับ จะคละกันมีเล็กกลางใหญ่แล้วแต่นะครับ เพราะว่าปั้นทีละคราว แต่ว่าศิลปะในการปั้นหุ่นเทียนเนี่ยจะเป็นศิลปะเดียวกัน มองดูศิลปะปั๊บเราจะรู้เลยว่า รุ่นนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อท่านแก่น การปั้นหุ่นเทียนฝีมือเดียวเลยนะครับ จึงทำให้ง่ายต่อการพิจารณา ส่วนที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดู องค์นี้นะครับ เป็นพระยุคแรก การสร้างพระของพ่อท่านแก่นนะครับ ท่านสร้างอยู่ประมาณเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบกว่า จนถึงพศสองพันห้าร้อยสิบกว่านะครับ ระยะเวลาการสร้างเนี่ยเนื้อหา ก็เลยจะผิดแปลกไปนะครับ อย่างเช่นองค์ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้นะครับ เป็นเนื้อทองผสม แต่เป็นพระยุคแรกๆ สองสี่กว่าๆ ทำให้โลหะเนี่ยออกเป็นเนื้อแดง หรือ เขาเรียกว่าเป็นเนื้อสำริดนะครับ พระเนี่ยจะผิวพรรณแห้ง แดง แต่ส่วนยุคหลังๆเนี่ยจะออก เป็นเนื้อทองผสม เหลืองอมเขียวนะครับ พระลักษณะแบบนี้นะครับจะหายาก แล้วก็องค์ประกอบสำคัญของพระรุ่นนี้ทุกองค์นะครับจะทายาดำ ไว้นะครับ จะทายาดำไว้ทั่วองค์เลย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูรายละเอียดนะครับ ใครที่เป็นแล้วก็ถือว่าได้ทบทวนนะครับคนที่ยังไม่เป็นก็ได้ศึกษาร่วมกันนะครับผมครับ องค์ที่ผมนำให้เพื่อนดูในวันนี้นะครับ เป็นพระขนาดเล็กนะครับ เป็นพระยุคแรก ออกเนื้อแดงนะครับ ออกเป็นเนื้อสำริดเลย เพราะว่าการทำยุคแรกเนี่ย โลหะมวลสารนะครับ จะใส่ลงมาเต็มที่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นพระที่จะออกเป็นเนื้อสำริดแบบนี้ ในท้องตลาดเนี่ย ค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะครับ ส่วนมากจะพบเป็นเนื้อทองผสมเหลืองอมเขียว นะครับเรามาเริ่มดูพิมพ์กันนะครับ พระหลวงพ่อของพ่อท่านแก่นนะครับท่านจะปั้นทีท่านจะปั้นทีละองค์ตามกำลังหวันนะครับการปั้นพระของท่านเนี่ย ท่านจะปั้นเป็นตุ๊กตาก่อน คำว่าตุ๊กตาของในศัพท์ของการเล่นพระนะครับคือจะสร้างเป็นหุ่นนี้ก่อนนะครับ เป็นตัวองค์ก่อนลำตัวก่อนเห็นไหมครับสร้างเป็นลำตัวก่อน พอสร้างเป็นลำตัวปั๊บ นะครับ เพื่อนๆดูหัวนะครับ จะปั้นหัวแล้วก็มาแปะอีกทีหนึ่ง ตามซอกเนี่ยจะลึกมากนะครับ เนี่ยตามซอกจะลึกมาก ดูเลยนะครับเนี่ยจะลึกมาก ไหมครับ แล้วก็ปั้นแขน นะครับแขนนี่ก็คือจะปั้นเป็นเส้นก่อนนะครับ นวดให้เป็นเส้นก่อนเหมือนเส้นขนมจีนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัดมาแล้วก็มาแปะเห็นไหมครับเนี่ยแปะตรงนี้ แล้วหักโค้งมา แล้วก็นำมาแปะไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยการทำพิมพ์ ทั้งสองข้างเหมือนกัน นะครับจุดเริ่มพิมพ์อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย กดตรงนี้ ให้เข้ากับตัวองค์พระ แล้วก็ไล่มา แปะไว้ที่หน้านะครับ แล้วก็จบตรงนี้ ส่วนขานะครับก็เริ่มจุดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย พระแท้ๆนี่จะลึกนะครับ พระแท้ๆจะลึกมากเนี่ยครับเนี่ยผมเนี่ยลึกมาก ทำให้เรารู้ว่าเป็นการปั้น ทีละองค์นะครับ เป็นเส้นขนมจีน เห็นไหมครับ ดูความลึกนะครับตามซอกก็จะเห็นคราบขี้เบ้าบ้างนะครับ ที่มีคราบขี้เบ้ามั่งเพราะว่าเป็นการเทแบบดินไถนะครับ สังเกตนะครับเนี่ย การเข้าพิมพ์ องค์นี้เป็นพิมพ์อุเดียวนะครับปั้นเป็นเส้นมาแล้วก็มาแปะ แปะในหุ่นเทียนนะครับแล้วก็ไล่มาบี้อยู่ตรงนี้ติด สำคัญของการดูพระนะครับรุ่นนี้เนี่ย เราต้องดูว่าพระเนี่ยปั้นเป็นตัวตุ๊กตาก่อนจากตัวรูปร่างก่อนอย่างตัวองค์องค์ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะมาใส่รายละเอียดเช่นศีรษะหรือว่าเศียรพระเนี่ยทีหนึ่ง แล้วก็มาด้วยแขน ด้วยขาแล้วก็ด้วยยันนะครับจะเป็นหนึ่งอุสองอุสามอุสี่อุ ก็ว่าไปนะครับ สังเกตในการวางยัน จะลึก นะครับการวางยันเนี่ยจะลึก ธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยจะลึก เส้นเนี่ยเป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับ ตำซอกเห็นไหมครับ ตำซอกนี่ลึกมาก นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งติดตาม ผมมีคลิปใหม่นะครับเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครนะครับ เรามาว่ากันต่อเลยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตธรรมชาติของการปั้นพระ ไหมครับ พระจะลึก ส่วนที่ของที่ทำเลียนแบบในท้องตลาดเนี่ย ถอดพิมพ์จากตรงนี้มาเนี่ยทำให้มิติในในการความลึก ครับเนี่ย ความลึกการเข้าการเข้าพิมพ์เนี่ย การปั้นหุ่นเทียนเนี่ยจะไม่ได้นะครับ จะไม่เป็นธรรมชาติแบบนี้ แล้วพระทุกองค์เนี่ยครับจะมียาดำ ทั่วองค์เลยเห็นไหมครับ จะมียาดำ แล้วก็มาดูที่ก้น นะครับให้เพื่อนๆจำรอยตะไบ นะครับ พระเนี่ยชนวนเข้าก้นนะครับทุกองค์ชนวนเข้าก้น เห็นไหมครับแล้วก็ทายาดำ ผมจะให้เพื่อนๆดูยาดำนะครับ ค่อยๆดู ดูยาดำดูความแห้ง ผ้าปีสองซี่กว่าๆเนื้อแดงออกสำริดเลยนะครับ เส้นจะลึก หัวเนี่ยเหมือนปั้นกลมๆมาแล้วก็เอามาแปะไว้เลยนะครับ เห็นไหมครับความแห้ง คลาสสิกมากนะครับ คลาสสิกมาก ดูมิติของการวางยัน เราต้องจำศิลปะนะครับจำศิลปะในการสร้างพระ ศิลปะของพ่อท่านแก่นนะครับจะออกลักษณะแบบนี้เส้นจะอวบอ้วนนะครับล่ำ บึกเลยนะครับ ซอกลึกๆยาดำครับจำให้ได้ยาดำครับเพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ดูนะครับค่อยๆไล่ใจเย็นๆ หนึ่งเราดูพิมพ์ก่อน ดูพิมพ์ แล้วก็การวางตัวองค์พระวางหัววางแขนวางขาแล้วก็วางยันนะครับแล้วก็จำ ยาดำให้ได้รอยตะไบ ส่วนขนาดเนี่ย มีหลายขนาดเล็กกลางใหญ่ แล้วสุดท้ายที่สุดเลยเนี่ย พระแต่ละองค์เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้าเจอเหมือนกันปั๊บเนี่ยรู้ได้เลยว่าต้องมีองค์ใดองค์หนึ่งเก๊แน่นอน หรือว่าเก๊ทั้งคู่เพราะว่าพอการทำพระเลียนแบบทีหนึ่งเขาไม่ได้ทำองค์เดียวทำหลายๆองค์เลยในคราวเดียวกัน นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับมีความสุขในการศึกษา แล้วก็สะสมพระเครื่องนะครับ สวัสดีครับ